สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรนึ่งหัวปลาที่ทำง่ายแล้วก็ไม่เหม็นคาวกันจ้า มีเคล็ดลับจ้า มาดูกันว่าเราต้องทำยังไง อันดับแรกเตรียมปลาทับทิมมาก่อนเลยหนึ่งตัว แม่วันนี้ซื้อตัวใหญ่มาก สองคนกินไม่หมดหรอก งั้นก็หั่นครึ่งเลยแล้วกันโอเค อีกครึ่งนึงเก็บไว้ก่อน ทำรอทำเมนูอื่นจ้า ตอนนี้เราเน้นหัวปลาเลย หั่นหัวปลาแบบนี้ นี่ สับสับสับ ไม่ต้องสับให้ อ่า ขาดหรอกนะ แค่ให้มันพอวางตรงแบบนี้ได้ก็พอ ถ้าทำยากไม่ทำก็ได้นะ ไม่ว่ากัน หลังจากนั้นหอมแดงก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ตามมาด้วยขิง หั่นเป็นแผ่นๆเลย ขิงจะทำให้ปลาไม่มีกลิ่นคาวจ้า หลังจากนั้นก็เตรียมพริกแดง หั่นแฉลบได้เลย อันนี้เอาไว้ตกแต่ง มี ต้นหอมแล้วก็ผักชีจ้ะ นี่ปลาเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาขิงส่วนหนึ่งใส่ไว้ในใต้ท้องปลาแบบนี้ ตามมาด้วยหอมแดง วิธีนี้จะทำให้ ตรงท้องปลาน่ะ ตรงใกล้ๆครีบของเขาอ่ะจะไม่เหม็นคาวเพราะขิงมันช่วยให้ดับกลิ่นคาวได้นะ หลังจากนั้นบนตัวปลาเราก็ใส่ต้นหอม พริกแดงแล้วก็ขิงลงไปเลยจ้า อย่าลืมนะขิงดับกลิ่นคาว โอเค หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อน เตรียมน้ำซอสก่อนเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกไทยผง เหล้าจีน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จ้า ใส่ลงไปแล้วแล้วก็คนให้เข้ากันเลย พอเข้ากันแล้วเราก็ลงมือทำกันได้เลยจ้า อันดับแรกนำปลาที่เราเตรียมเมื่อกี้ลงไปนึ่งก่อนเลย ห้า นาที นึ่งจนน้ำคาวปลามันออกมานะ ถ้าน้ำคาวปลาออกมาอย่าลืมเททิ้งล่ะ มันจะทำให้ไม่เหม็นคาวนี่ เททิ้งแล้วเราค่อยราดซอสลงไปแบบนี้ แล้วก็นึ่งอีก สาม นาทีจ้า อันนี้คือเคล็ดลับของพวกเรือประมงสอนนะ เนื้อมันจะเด้งแล้วก็อร่อยหวานเลยแหละ นี่หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีพริกแดงลงไปได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ นึ่งหัวปลาแบบไม่เหม็นคาวแถมยังอร่อยด้วย